ส่วนช่วงแรกวันนี้นะคะ เราก็จะไปพูดคุยกับทางคุณวิทวัสชัยปาณีกันถึงประเด็นเรื่องของ เอ่อสิ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องทำเพื่อให้เข้ากับ ผู้บริโภคความต้องการของผู้ผู้บริโภคในยุค post pandemic นะคะ ก็คือหลังจากโรคระบาดอาจจะผ่านพ้นไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าต้องเริ่มทำตัวให้ชินแล้วนะคะ ไปคุยกับคุณวิทวัสกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้นี่คือตกลงเราเรียกว่ามันเป็น post pandemic ได้ยังคะอาจารย์คะ
ก็น่าจะได้แล้วเพราะว่าทุกๆประเทศก็ปล่อยกันแล้วนะครับ ติดก็ติดติดก็รักษากันไปเหมือนหวัดนะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นไม่งั้นเศรษฐกิจไม่เดิน
ค่ะ
นะมัวมัวแต่ปิดมัวแต่ล็อกดาวน์กันอยู่ก็ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะ
ทีนี้ถ้าพูดถึงผู้บริโภคในยุคหลังจากผ่านโรคระบาดมาเอ่อเจอวิกฤตซ้ำหลายหลายทีแล้วก็ระยะเวลาก็สองสามปีอยู่เหมือนกันนะคะ ผู้บริโภคตอนนี้คือมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ คือจริงๆมีการพูดถึงเรื่องนี้กันมาเป็นระยะนะครับว่าตั้งแต่ใช้คำว่า
ค่ะ
new normal ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มาจนมาถึง next normal นะฮะว่า
ค่ะ
เนื่องจากพอเจอวิกฤตการณ์แล้วเนี่ยมีพฤติกรรมหลายๆอย่างของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปก็มีความจำเป็นที่จะต้อง อ่านักการตลาด ก็ต้องดูแลสินค้าของตัวเอง
ค่ะ
นะฮะดูแล อ่าช่องทางการจัดจำหน่าย ดูแลเรื่องราคาเรื่อง pricing ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวข้องกับตัวสินค้าและบริการ
ค่ะ อือฮึ
เพื่อให้มีความสอดคล้องกับ สิ่งที่ผู้บริโภคมีทัศนคติที่เปลี่ยนไปและก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะครับ
ค่ะอืม
ผมยกตัวอย่างเลยสินค้าหลายๆประเภทประเภทหรือว่าบริการหลายๆอย่างเนี่ยมันมีพฤติกรรมที่ที่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนไปในช่วงที่เกิด การระบาดของโควิด แล้วก็เนื่องจากมันโรคนี้มันยังไม่หายไปเนี่ยมันก็ยังมีความกลัวอยู่ทุกคนยังกลัวที่จะติดโควิดอยู่นะครับแม้ว่าจะเปิดประเทศแล้วก็หลายประเทศก็
ค่ะ
ไม่บังคับใส่หน้ากากแล้วไม่อะไรแล้วเนี่ยแต่ว่าหลายๆเรื่องเนี่ยผู้บริโภคก็ยังมีความวิตก และก็ยังต้องดูแลตัวเองอยู่เพราะฉะนั้น สินค้าก็ดีบริการก็ดีเนี่ยก็จะต้องปรับ
ค่ะ
ให้เข้ากับสิ่งที่ผู้บริโภคมีความคิด และก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะครับ
อืมค่ะ
ยกตัวอย่างเลยเอาเอาอย่างแรกเลยที่เป็นธุรกิจที่ได้ได้ได้รับผลกระทบที่สุดเลยก็คือสายการบินกับโรงแรมอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับผมว่ามันไม่มีพฤติกรรมแบบเดิม
อืม
อีกต่อไปที่ ที่ จะ บินกันได้ตามใจชอบหรือว่าเข้าพักโรงแรมกันได้อย่าง
อืม
สบายใจโดยไม่คิดอะไรทุกคนคิดหมดนะครับแล้วก็ดูหมดเลยว่า
ค่ะ
คนที่ทำธุรกิจนั้นอยู่เนี่ยดูแลลูกค้าที่มาขึ้นเครื่องหรือดูแลลูกค้าที่มาเข้าพักไหม
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เข้ามาแล้วเนี่ย โอเคโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงต้นๆเนี่ยที่ยังนั่นอยู่ก็อาจจะมีการดู เรื่องของวัคซีนใช่ไหมครับว่า
ค่ะ อืมอืม
มีการเช็คหมอพร้อมสมมติในประเทศไทยเนี่ยว่าโอเคคุณฉีดมาแล้วกี่เข็มนะหลายที่ก็เวลามีโรงแรมจัดอีเวนต์หรืออะไรเงี้ยก็ยังต้องมีการตรวจ
ค่ะ
เอ ที เค ก่อนเข้างานนะครับโชว์ผลยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่ามีตั้งโต๊ะการตรวจหน้างาน
ค่ะ อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะยังอยู่พักหนึ่ง
ค่ะ
นะครับซึ่งรวมทั้งคนที่ให้บริการกับลูกค้าด้วยก็คือพนักงานตามโรงแรมต่างๆก็ยังต้องติดป้ายอยู่ว่าเป็น
อืม
อ่า เอส เอ เอส เอช เอ ชา Approve ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ว่าพนักงานที่นี่เนี่ย ฉีดวัคซีนครบแล้วเหล่านี้เป็นต้นเช่นเดียวกันกับสายการบินก็เหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะเวลาเข้ามาเนี่ยมันมี อะไรบ้างที่ทำให้เขาสบายใจ
อืม
สายการบินที่ละเลยแล้วก็แบบไม่ค่อยดูแล
อืม
ผู้โดยสารคนอื่นเขาใส่หน้ากากกันเวลาอยู่บนเครื่อง
อ่าค่ะ
มีคนไม่ใส่แล้วก็ปล่อยปละละเลยอย่างเงี้ยก็เป็นเดี๋ยวนี้ถ่ายคลิปลงกันเป็นว่าเล่น
อืมค่ะ
สายการบินนั้นก็เสียชื่อเสียงไปใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าสตริกอยู่คนมีความรู้สึกว่าเออขึ้นไปแล้วปลอดภัยเพราะสายการบินดูแลให้
ค่ะ
ใครไม่สายการบินนี่ใครไม่ใส่หน้ากาก ในการบินเนี่ยระหว่างบินเนี่ยไล่ลงเลยนะหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกเออสบายใจที่จะบินสายการบินนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีองค์ประกอบของแบรนด์ที่ผู้บริโภควัดแล้วก็เปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
อันนั้นเป็นเรื่องที่แบบตรงไปตรงมาเลยทีนี้มันมีอีกหลายๆเรื่องที่ที่
อืม
ตัวสินค้าเองก็จะต้องปรับเปลี่ยนนะยกตัวอย่างเลยเช่นว่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้คนก็ไม่ค่อยอยากจับอะไรใช่ไหม
อืมค่ะ
เพราะว่ามีบทเรียนอยู่แล้วว่าเออจับแล้วต้องเออล้างแอลกอฮอล์แน่นอนแอลกอฮอล์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ที่ธุรกิจบริการหลายๆแห่งก็ต้องยังยังต้องมีแอลกอฮอล์วางไว้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขวดแอลกอฮอล์ที่ฉีดแบบเหยียบก็จะ work กว่าแบบที่จะต้องใช้มือกด อย่างเงี้ยคนก็ยัง ส่วนมากเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกอยู่ยังไม่อยากกดเพราะกดไม่รู้ใครมากดก่อนหน้าเรา
อืมค่ะใช่
เดี๋ยวมือเราติดเชื้อมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นลักษณะนั้น ห้องน้ำเป็นไงอ่ะห้องน้ำนะครับมี
ค่ะ
ผมว่า หลายที่เลยถ้ามี เรียกอะไรพลาสติกคลุม
อืม
ที่นั่งให้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะได้รับความชื่นชม
ค่ะ
จากลูกค้าว่าโอเคอันนี้เป็นเป็นคนที่บริการดีแล้วก็มีความใส่ใจในเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นเป็นอะไรที่ ผู้บริโภคยังดูอยู่ตลอดเวลาว่าใครทำอะไรแล้วก็มีความ ห่วงใยในสวัสดิภาพของผู้บริโภคและลูกค้าหรือเปล่า
อืม
นะฮะเป็นอย่างนั้น
อืมค่ะ คือเหมือนกับว่าต้องละเอียดมากขึ้นใช่ไหมอาจารย์ละเอียดมากขึ้นเหมือนกับว่าต้องอยู่กับโรคระบาดด้วยธุรกิจก็ต้องทำเศรษฐกิจก็ต้องเดินอะไรแบบนี้นะคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ ใช่
ค่ะ
ใช่
ทีนี้คือ
ทีนี้มันรวม
ค่ะ
รวมถึงตัวตัวสินค้าด้วยอย่างบางสินค้าเนี่ย
ค่ะ อืม
นะครับก็ต้องดูเทรนด์แล้วก็ต้องรู้เลยว่าโอเคมันเป็นแบบนี้แล้วผู้บริโภคใส่ใจยกตัวอย่างเลยเครื่องดื่มธุรกิจเครื่องดื่มอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใส่ใจในใน เอ่อเรื่องของสุขภาพมากขึ้น
อืม
อะไรที่สร้างภูมิต้านทานได้อะไรที่ อะไรที่ดีกว่า
ค่ะ
นะครับ มีส่วนผสมใหม่ๆนะฮะมีสูตรใหม่ๆที่จะช่วยเขา รักษาโรคหรือว่าช่วย ป้องกันได้ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
มันจะมีเครื่องดื่มหลายๆตัวเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงโควิด นะฮะอย่างอย่างแทนที่เป็นน้ำเปล่าเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นน้ำผสมวิตามินดี
<laughs> เออ
ได้ไหม
อ่ะ
ผสมกระชายขาว
ค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับขิงพวกนี้เนี่ยมาเป็นเทรนด์ที่มาเลยนะเห็นเห็นเครื่องดื่มหลายแบรนด์เลยหันลุกขึ้นมาทำน้ำขิงต่อสู้กันในในตลาดเนี่ย
ค่ะ
เพราะขิงเป็นอะไรที่สร้างภูมิต้านทานได้ดีใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
ก็เป็นลักษณะนั้นก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเริ่ม ผู้บริโภคก็จะเริ่มมองหาเพราะฉะนั้นใครเนี่ยที่ เพิ่มเติมในสิ่งเหล่านี้ได้ในสินค้าหลายๆตัวนะครับคือคือในยุคก่อนเนี่ยอาจจะผู้บริโภคอาจจะไม่คิดมากยกตัวอย่างว่า snack อะไรเงี้ยเอาความอร่อยอย่างเดียวนะ
ค่ะ อืมอืมค่ะ
อ่ายุคยุคลาว่าไข่เค็มฮิตเนี่ยโอ้โหทุกอย่างเป็นไข่เค็มหมดเลย
<laughs>
นะครับมีหนังปลาไข่เค็มมี potato chip ที่เป็นไข่เค็มนะยุคนี้ไม่แน่นะอาจจะต้องมีอ่า มันฝรั่ง โรยวิตามินที่ช่วยป้องกันโควิดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออ
ก็ต้องลองคิดดูนะฮะสิ่งเราต้องลองทำวิจัยทำ
ค่ะ
feasibility ดูนะ
อืมค่ะคือประเภทว่าเอ่อมีชิปส์หรือว่ามันฝรั่งทอดต้านไวรัสอะไรแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนะอาจารย์ว่าแบบฉีกฉีกออกไปเลย <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเอ่อมีคือเราต้องคิดไปตามอ่าเรียกว่าเทรนด์หรือว่า
อ่า
ความพฤติกรรมของผู้บริโภคที่มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปว่างั้นนะอาจารย์ต้องคิดให้รอบด้านเลยทั้งผลิตสินค้าใหม่หรือว่าบริบทอะไรทั้งหลายแหล่หรือว่ารวมไปถึงกลยุทธ์หรือ positioning ของแบรนด์ตัวเองด้วยไหมอาจารย์คะ
ใช่ครับใช่ต
อืม้
องต้องต้องต้องดูดูแลพวกนี้ใหม่ในหลายๆเรื่องแล้วก็อย่างที่บอกบอกว่า ที่เราคุยเคยคุยกันมาหลายครั้งนะฮะเรื่องหนึ่งนอกเหนือจากตัว
ค่ะ
Product ตัวบริการที่จะต้อง ดูแลอย่างที่อย่างที่บอกแล้วแล้วก็คิดค้นคิดตัวใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ อืม
เรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ย
อืมค่ะ
นะฮะความนิยมออนไลน์ความนิยมในการที่จะซื้อผ่านแอปพลิเคชันต่างๆมันมากขึ้นนะครับ retail น้อยลงเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่
ค่ะ อืม
ผู้ทำการตลาดนี่ก็ต้องมาดูแลนะครับซึ่งมันจะกระทบเกี่ยวกับเรื่อง price
อืม
หรือเรื่องราคาของสินค้าที่ ที่เคยคุยกันด้วย
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าแน่นอนพอเป็นออนไลน์แล้วเนี่ยมันต้นทุนมันต่ำกว่ามันไม่ต้องมีค่า ไม่ไม่ไม่ต้องลดค่าใช้จ่ายเรื่องการสต็อกเรื่องของการที่จะต้องเสีย entry fee
ค่ะ
เข้าไปวางในร้านหรืออะไรเหล่านี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันก็ทำให้ราคาสินค้าถูกลงมันก็เกิดการแข่งขันด้านราคา
อืม
นะฮะมันก็จะเป็นลักษณะนั้นแล้วก็มันจะมีอย่างอย่างที่
ค่ะ
บอกว่ามันเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ดูคู่แข่งสมมติว่าคุณขายเคยขายสบู่อยู่เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้ดูแค่สบู่แบรนด์หลักๆที่มีขายอยู่ด้วยกันในในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือในร้านค้า retail ทั่วไปเท่านั้นแต่มันมีแบรนด์ออนไลน์เกิดขึ้นเยอะเลย
อืม ค่ะ
ที่ ที่มันมีคุณภาพเดียวกันหรือว่ามีส่วนผสมเดียวกันแล้วแล้วราคามันน่าน่าน่าประทับใจกว่า
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยพอสภาพเศรษฐกิจที่มันถูกกระทบจากโควิดก็ดีและเดี๋ยวยังมีเรื่องของสงคราม โลกหรือเปล่าอีกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คนก็จะใส่ใจเรื่องราคากันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้ผลิต ผู้ทำการตลาดเนี่ยไม่ดูแลเรื่องราคาให้ตอบสนองกับผู้บริโภคยุคหลังโควิดได้เนี่ยก็จะเป็นประเด็นเหมือนกันว่าจะ ต่อสู้ในตลาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ
อืม อูอาจารย์มันบีบบีบเหมือนกันนะอาจารย์เหมือนโดนบีบซ้ายบีบบีบขวานะคะคือละเอียดก็ต้องละเอียดผลิตภัณฑ์ใหม่
ใช่ครับ
product ใหม่ก็ต้องออกมาการแข่งขันก็สูงขึ้นพฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนไปราคาก็ต้องต้องดีด้วย <laughs> คือจะแพงไปตามต้นทุนอะไรก็ไม่ได้อีกนะอาจารย์ก็ถือว่าเป็นยุคที่เรียกว่ามันจะต้องมีงัดกลยุทธ์เอ่อหรือว่า
ใช่ครับ
marketing tools เอ่อต่างๆนานาที่มันมันแปลกๆใหม่ๆอะไรขึ้นมาไหมอาจารย์คะ
ใช่แต่แต่ในที่สุดมันก็กลับไปที่พื้นฐานการตลาดนะครับ
อือหือค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคำที่พูดกันว่า consumer insight
ค่ะ
นะครับก็คือเราต้องรู้ลึกถึงความต้องการของผู้บริโภค
อืม อืม
แล้วก็ตี insight ความรู้สึกลึกๆของผู้บริโภคออกมาเป็นสินค้าบริการ การจัดจำหน่ายและราคาที่ที่โดนใจเขาให้ได้
อืมหืมค่ะอาจารย์คะแล้วมีพฤติกรรมอะไรไหมที่หายไปเลยอ่ะกับการไปกับ
นะครับ
ไปกับพฤติกรรมที่เราเปลี่ยนมาแล้วแล้วก็ไม่กลับไปเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
มีมีมีหลายคนผมผมว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นทั้งหมดนะครับแต่ว่าเป็นอาจจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
จำนวนส่วนใหญ่ของของตลาด
อืมค่ะ
นะครับหลายคนเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนว่าถ้าเป็นสินค้าประเภทนี้ฉันไม่ไปซื้อ retail แล้ว
อืม
ฉันซื้อออนไลน์อย่างเดียว
ออนไลน์อืมค่ะ
นะครับ พฤติกรรมที่ออกไปกินข้าวนอกบ้าน ร้านนี้ หรืออะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเป็นประเภทนี้ก็จะน้อยลงนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็ก็จะมีพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยติดอยู่ พฤติกรรมการเลือกซื้อสินค้าแล้วหลายๆคน เมื่อก่อนเคยไปจับจับเดี๋ยวนี้ก็ไม่กล้าจับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็เป็นลักษณะนั้น
อืม
ก็ก็จะมีพฤติกรรมเหล่านี้ที่ที่มันเป็นผลกระทบมาจากโควิดแล้วมันก็เคยชินเป็นนิสัยไปแล้ว
อืม
แล้วก็แต่มันไม่ใช่ทุกคนเปลี่ยนนะครับผมผมผมคิดว่าแล้วแต่
ค่ะ
category
อืม
บางประเภทเนี่ยเปลี่ยนเยอะผู้บริโภคเปลี่ยนเยอะเลย
ค่ะ อืม
นะครับแต่ก็ยังมีคนมีพฤติกรรมแบบเดิมแบบเดิมอยู่นะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เป็นความยากของการตลาดที่จะต้องวัดให้ได้ว่าในสินค้าที่เราดูแลอยู่ในบริการที่เราดูแลอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
insight เป็นยังไงพฤติกรรมของผู้คนเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่เราควรจะต้องปรับเปลี่ยนสินค้าและบริการของเราให้สอดคล้องกับเขาหรือเปล่านะครับถ้ามันมีปริมาณมากพอก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนและพลิกตัวเอง
อืม ค่ะค่ะอาจารย์ค่ะยกตัวอย่างอ่าที่เราอาจจะใกล้ตัวนิดนึงนะคะอย่างเช่นเรื่องของสายการบินหรือว่าการ plan การเดินทางอย่างเงี้ยอาจารย์คิดว่าตอนเนี้ย มันมีอะไรที่ที่เปลี่ยนเปลี่ยนไปไหมคะแล้วก็อย่างเช่นว่าแต่ก่อนเนี้ยเวลาเราจะเดินทางท่องเที่ยวทีนึงคือแบบเช็คเช็คละเอียดเลยแล้วก็ plan ล่วงหน้ายาวๆอะไรแบบเนี้ยคือตอนนี้มันอาจจะต้องสั้นขึ้นไหมเพราะว่าเอ่อ อะไรก็อาจจะเกิดประกาศล็อกอีกหรือว่า มีเงื่อนไขอะไรต่างๆที่มันจะปัจจุบันทันด่วนขึ้นมามันก็จะกลายเป็นแบบนั้นไปเลยไหมอาจารย์คะ
ใช่อย่างอย่างแรกเลยเนี่ยคนจะ
อืม
สนใจว่าเมื่อก่อนบินก็บินไปเที่ยวก็เที่ยวนะฮะ
อ่าค่ะ
ตอนหลังก็จะใส่ใจเรื่องของการทำประกัน
โอ้
สุขภาพถ้าไปป่วยที่นู่นจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับศึกษาก่อนว่าประเทศนั้นนี่มีระบบสาธารณสุขที่ดีไหม
อืม
ถ้าไม่ไม่ดีนี่จะเห็นหลายๆคนเนี่ยพกยาไปจากประเทศไทยเลย
ค่ะ
คือรู้คือรู้ว่าเมืองนอกเนี่ยเขาไม่รับรักษาโควิดนะครับหลายคนหาซื้อยาตอนหลังเนี่ยก็ก็เปลี่ยนจากฟาวิพิราเวียเนี่ยมาเป็นโมลูพิราเวีย
โมนุพิราเวียค่ะ
ที่ที่คิดกันแล้วก็ซื้อกันพกติดไปเลยเรียกว่าถ้าไปเป็นที่นู่นฉันรักษาตัวเองได้นะครับพกฟ้าทลายโจรพกอะไรกันไปกระเป๋ายานี่กลายเป็นกระเป๋าที่ใหญ่ขึ้น
เออ อ่าฮะ
นะฮะเป็นลักษณะนั้นแล้วก็เวลา
ค่ะ
เดินทางไปไหนเนี่ยก็จะมีการพฤติกรรมในการหาข้อมูลเยอะขึ้น นะฮะว่าประเทศนั้นเป็นอย่างไรสถานการณ์ขณะนี้เป็นยังไงอัตราการติดโควิดอะไรเป็นอย่างไรนะครับก็มีความรอบคอบมากขึ้นในเรื่องของการเดินทางแล้วก็เตรียมตัวกันดีขึ้นครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะโอเคนี่ก็เลยเราก็เห็นภาพนะคะว่าอะไรอะไรเวลามันมันเปลี่ยนแล้วก็ เปลี่ยนแต่ที่ยากคือของเดิมก็อาจจะยังมีอยู่มีอยู่เพราะฉะนั้นโจทย์ก็คือจะต้องคงสภาพคือต้องรับให้ได้กับพฤติกรรมที่ยังเหมือนกับอยู่ในช่วงเปลี่ยนเปลี่ยนผ่าน
ใช่ครับใช่ต้องประหยัด รับ รับมือให้ได้ทั้งสองแบบ
ของสองแบบ
อ่า
ค่ะนะคะเอาละค่ะเอาละวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ครับ ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์วิทยวัฒน์ชัยปาณีนะคะ